ที่เลือกโครงการของปริญสิรินะคะ ก็เลือกในเรื่องของทำเลค่ะ แล้วก็ดีไซน์บ้าน เมื่อตอนที่โครงการขึ้นใหม่ๆก็ได้แวะมาดู พอเห็นบ้านแล้วก็ชอบ ทำเลอยู่หัวมุมถนนกัลปพฤกษ์เลย ซึ่งสะดวกมากๆ แล้วก็ใกล้ห้าง
เป็นอะไร
น้องก็อยู่ฐานปัญญาแค่ตรงนี้เองที่ทำงานแล้วก็อยู่ตรงเอกชัย ซึ่งทำให้เราใช้เวลาเดินทางน้อยค่ะ การที่มาอยู่ที่นี่นะคะ ก็ทำให้ครอบครัวค่ะ มีเวลาด้วยกันมากขึ้น เพราะแต่ก่อนตัวกิฟเองจะใช้เวลาเดินทางนานมาก 4-5 ชั่วโมงต่อวัน พอมาอยู่ที่นี่แล้วเงี้ย ก็ทำให้เราใช้เวลาในการเดินทางไม่ว่าจะเป็นส่งน้องน้อยลง การเดินทางไปทำงานของตัวเองน้อยลง แล้วกลับมาบ้านก็มีเวลามาทำอาหารให้คุณพ่อบ้านทานด้วย เพราะเมื่อก่อนนี้ก็ต้องแยกย้ายกันทำภารกิจของตัวเอง